นะบางทีเวลาเราเล่น Attack เราก็ขัดใจนะฮะเวลาไต่ลายสองทีแล้วแบบหมดก๊อกเงี้ย
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเบเบดที่เรามีตอนนี้กันนะครับ
เหมือนแบบ คือมันก็ยังไม่หมดแรงอะแต่ว่ามันไม่ยอมไต่อีกแล้วอะเออไอตัวนี้ก็
ถ้าไม่รวมตัวที่พัง
อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมเท่าที่ผมสังเกตมา อีกหนึ่ง skill พิเศษของเจ้าตัวนี้ที่ผมรู้สึกว่าผมเจอนะ
จะได้กี่ตัววะ
ก็คือการที่มันเนี่ยสามารถดีดตัวเองออกมาจากหลุม Over Finish หรือหลุม Extreme ได้นะครับผมด้วยความที่เจ้าแท่งเนี่ยมันยื่นออกมาค่อนข้างเยอะกว่าอันอื่นนะครับผมเวลามันตกหลุมเนี่ยก็จะใช้แท่งเนี่ยตวัดหลุมแล้วก็ไต่ออกมา
ถ้าไม่รวมตัวที่พังก็ประมาณเจ็ดตัวนะฮะ สวัสดี แล้วก็จะมารีวิวตัวแรกที่ผมได้ซื้อมาเลยนะฮะ
กลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งเป็นปาฏิหาริย์ของหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม ผมว่ามันทำได้หลายรอบเหมือนกันจริงๆนะ
นั่นคือ Hellside นะฮะ
เออ คือจะเสียแรงไปเยอะแต่ก็ยังดีกว่าโดนเสียไปสองแต้มเลย
สี่หกศูนย์ Taper
ผมว่าเป็นหนึ่ง ratchet ที่น่าจับตามากๆข้อเสียอย่างเดียวที่ผมจะเจอกับ ratchet ตัวนี้
Hellside นะครับ
ก็คือการที่มันเบานะครับผม แล้วก็ความเหวี่ยงของมันที่อาจจะทำให้ stamina น้อยกว่าชาวบ้านสักนิดนึง
Hellside คือตัวแรกที่ผมได้ซื้อมาลองเล่นนะ
ซึ่งมันส่วนเล็กมากๆถ้าเทียบกับข้อดีผมว่า
ตัวที่สองก็ต้องคือคือคือตัวนี้นะฮะ
เป็นหนึ่งใน ratchet โปรดอันใหม่ของผมเลยนะอัน เนี้ยแถมให้สีมาค่อนข้างสวยด้วยนี่
Impact Drake นะฮะ
เออผมชอบนะ
Impact Drake
อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาพัฒนามาจากภาค Burst นะก็คือ
ขออนุญาตพี่ Metal Mat ด้วยนะฮะ
เจ้าดันบัสเตอร์ตัวเนี้ย
ผมกำลังเปิดวิดีโอพี่เขา
อย่างที่โชว์ไปเมื่อกี้นะเวลามันใส่
เขาดูอยู่นะฮะ
เจ้า ratchet มันก็จะพอดีเห็นไหม
นี่คือ
พอดีกับปลายจมูก เลย
stock combo ของมัน
ไม่เหมือนเจ้าภาค Burst เนี่ย
เก้าหกศูนย์
ดูนะ มันก็จะมีอ่ะอันนี้คือส่วนชิ้นส่วนที่เรียกว่าโอ้ไม่ได้เล่นภาค
บิดโลลัสนะฮะ มันอาจจะมองไม่ชัดหน่อยเพราะกล้องมันมืดมากๆ
Burst นานเรียกว่าอะไรวะ disc disc เออ disc เนี่ยก็คือส่วนเหล็กของเจ้าภาค Burst เนี่ยเนาะ
โลลัสอยู่นี่นะ
เวลาใส่ disc เข้าไปจะเห็นว่าปลายแหลมของมันเนี่ย
มา
ดันไปเหลื่อมนะฮะกับเจ้า
รีวิวตัวที่สามที่จะมารีวิวในวันนี้
ปลายที่มันเป็นจุดโจมตีจริง ๆ เนี่ยปลายมันอยู่นี่
นั่นก็คือไววันเกล
ไอ้ปลายปลายของ disc มันอยู่นี่
นั่นคือไววันเกลนะ
ซึ่งวิธีที่จะทำให้มันตรงปลายก็คือ เราต้องโดนตีจนล็อกมันขยับไปเอง
ไววันเกล
จนถึงตรงกลางอย่างนี้ มันถึงจะเปิดโหมดไอ้นี่ได้นะฮะโหมดที่ดาบออกมาเนี่ยเพราะถ้าก่อนหน้านี้ถ้าล็อกมันแน่นอยู่อะ
บี เอ็กซ์ยี่สิบสี่นะฮะ ของปลอมนะของปลอมล้วนๆเลยนะฮะที่ผมให้ดูมาเมื่อกี้
ดาบมันก็จะไม่ออกนะ ต้องแบบบิดมาตรงกลางอย่างนี้ปึ๊บให้ดาบมันออก เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ร่างแรกแล้วนะเนี่ยร่างแรกก็ไม่ตรงนะ ไม่ตรงจุดน้ำหนัก ต้องบิดปึ๊บให้มันตรงแบบนี้
อ่ะผมลืมบอก
ซึ่ง
stock combo ไป
บางทีกว่าจะถึงตรงเนี้ยก็คืออีกนิดนึงก็ burst ละ
ห้าแปดศูนย์
<laughs> ไม่ต้องเล่นกันพอดีละ
บิดฟรีบอล เอ้ยเกียร์บอล
แต่อันเนี้ย ไม่ต้องมาคอยขยับล็อกไม่ต้องมาคอยโดนตีก่อน
เกียร์บอลนะฮะ
ไม่มีปัจจัยที่คุมไม่ได้ น้ำหนักก็ถ่ายอยู่ตรงปลายแบบที่มันควรจะเป็นเลยนั่นเองนะฮะ
บิสเตมิน่านะ
ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีมากๆสำหรับเจ้าดันบัสเตอร์ตัวนี้นะ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นบิดที่เรียกว่า Accel นะครับผม Accel นี่ก็แปลว่าการเร่งเครื่องเนาะ จะสังเกตว่าปลายบิดของเขาเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกับแฟลตเลยนะนี่เหมือนกันเลย
นี่นะคะ นี่คือห้าหกศูนย์ห้าแปดศูนย์
ความสูงก็เท่ากันนะฮะ แล้วก็ปลายก็เหมือนกัน
นะครับ
แต่จุดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็คือจำนวนเฟืองตรงนี้มีถึง สิบหก เฟืองนะครับผม สิบหกใช่ไหมผมจำไม่ได้อีกแล้วว่าคราวที่แล้วมันเท่าไหร่
ตัวสุดท้ายที่ผมอยากนำเสนอเลยคือแดนบัสเตอร์นะฮะ
เออถ้าผิดก็มา correct กันให้หน่อยนะครับผม
แดนบัสเตอร์หนึ่งหกศูนย์ Accel
โดยเฟืองที่มากขึ้นเนี้ยก็จะทำให้เวลาที่มันไต่ขึ้น Extreme Line เนี่ยมันไต่ขึ้นได้อย่างรวดเร็วและบ้าคลั่งมากนั่นเองนะครับผมแน่นอนแลกมากับข้อเสียเดิม
นะฮะ นี่นะครับ Accel
ข้อเสียเดียวกับทั้งตัวเบลดและ ratchet ของมันเลยก็คือ มันจะหยุดหมุนได้เร็วมากๆนะหากไต่ใส่เขาเราไม่โดนก็คือถ้าจะหมดแรงไปเลยนะเพราะว่าเวลาที่เบย์มันไต่ลายแล้วเฟืองมันล็อกเข้ากับเฟืองเนี่ยมันก็ทำให้เบย์เสียแรงมากๆนะครับผม
Accel และ Ratchet หนึ่งหกศูนย์ และตัวเบลดของเขา
อันนี้ก็เสียแรงมากขึ้นไปอีกนะ ก็เลยคือต้องเน้นให้โดนจริงๆอ่ะ
หนึ่งหกศูนย์
ไม่โดนคือแบบเศร้าอ่ะ มีเศร้าแน่นอน พอรวมกันออกมานะครับผมก็จะเป็นเบดันบัสเตอร์ตัวนี้ที่เรียกว่า
Ratchet หนึ่งหกศูนย์ ผมเพิ่งสั่งมาเลยนะฮะ
เน้นในการ one shot kill ให้ได้
มันยังเงา เงาอยู่เลยทุกคน
ทุกอย่างขอฝากไว้กับการโจมตีเพียงครั้งเดียว
ทุกคนอาจจะสังเกตได้เพราะว่ามันเงาเงา เงามากดูสิ
การไต่ลายที่รุนแรงเพียงครั้งเดียว การถ่ายน้ำหนักให้โดนตรงจุดปลายเพียงครั้งเดียว
โคตรเงาอ่ะทุกคน
ขอครั้งเดียวเน้นๆ ก็สามารถกระแทกเบของฝั่งตรงข้ามออกไปได้
แต่ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยเงาแล้วเพราะว่าผมก็เล่นได้สักพักนึงละ
แน่นอนเลยนะครับผม เป็นคอนเซ็ปต์ที่เจ๋งมาก
ผมได้มาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
แต่ก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่เป็นข้อเสียเหมือนกัน เพราะว่า
นี่กี่โมง
ถ้าเกิดครั้งเดียวไม่โดน แน่นอนว่าคิดว่าจะเป็นยังไง <laughs> แห้งนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเอาไปแข่งเนี่ย
อ่าตอนนี้เล่นได้มาห้าชั่วโมงแล้วเอ้ยสี่ชั่วโมงตอนนี้บ่ายสาม
ตัวนี้ก็ต้องถูกประยุกต์พอสมควรเพื่อ ให้หมดแรงช้าๆหน่อยไต่ลายได้หลายๆรอบหน่อย
นะฮะ
หรือว่า
นี่นะครับนี่คือตัวเบเบดที่ยังที่ยังอยู่ครบทุกตัว
อย่างมากก็คือบิด Accel เนี่ย ขอ nerf กลายเป็น แฟลตธรรมดาก็ได้ให้มันแบบว่าเออมีหวังมากขึ้นเนาะอะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนใหญ่เท่าที่เจอในงานแข่งมาผมยังไม่เคยเจอคนเล่นเจ้า Dunbuster ตัวนี้ combo stock combo เลยนะฮะเห็นทุกคนก็เอาไปโมใส่ใส่ rush บ้างให้อาจจะหมุนได้นานขึ้นหน่อย
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาอะไรเดี๋ยวผมเอาอะไรมาให้ดู เป็นตัวเดียวกับ
ใส่แฟลตบ้างใส่ low flat บ้าง
ผู้ใช้ของดาร์บัสเตอร์เลยนะฮะ
เปลี่ยน ratchet เป็น ห้าหกศูนย์บ้างให้แบบว่ากระจายน้ำหนักดีขึ้นให้มันตั้งได้มากขึ้นหน่อยนะฮะก็แล้วแต่แต่ละท่านจะประยุกต์นะโดยรวมผมให้ว่าเป็นเบที่เล่นค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับผมคือมันเอาแต่ใจอ่ะแบบเวลา shoot ลงไปมันต้องให้ดวงมันทำงานอ่ะว่าแบบเฮ้ย
นี่คือตัวเบลดที่ผมมีทั้งหมดตอนนี้นะ
มันต้องตีถูกจุดเนี้ยเพราะว่าถ้ามันตีเนี่ยเบมันก็กลมๆห้าอันใช่ไหมถ้ามันตีถูกจุดเนี้ยมันก็จะแรง
มีประมาณเจ็ดตัวนะฮะ
แต่พอเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะตีถูกจุด
นี่คือ ตัวนี้
บางทีมันก็ตีได้ตรงนี้บางทีมันก็ตีได้ตรงนี้
โอ้ ตัวนี้กลายเป็นตำนานไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งมันก็จะเบาลงไปแล้วก็ทำให้งานฝั่งตรงข้ามออกไม่ได้นั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า
นี่คือดานเดกเกอร์นะ ดานเดกเกอร์มันหนักนะของปลอม
เราดูดี
ของปลอมหนักมากดานเดกเกอร์
เรา โดนจุดหรือว่าเรา shoot เป็นให้มันตั้งเนี่ยมันก็จะเพิ่มโอกาสที่มันจะโจมตีโดนจุดโจมตีที่มันต้องการมากขึ้นนะครับผมใช้ยากต้องฝึกจริงๆ
พอกับวิงเลย แล้วก็โคบอลเด็กนะฮะ โคบอลเด็ก
แล้วก็ต้องหา combo ให้เข้ากับมันจริงๆเลยทุกวันนี้ผมก็ยังเล่นตัวนี้ได้ไม่คล่องแคล่วนักนะฮะก็ยังมี
ของริวกูคุรุมุนะฮะ แล้วก็ ยู เอ็กซ์ศูนย์สอง
shoot แล้วก็ครูดพื้นอยู่บ้างมันก็จะแบบกระโดดบนพื้นตอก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 อย่างเงี้ยตอนงานจีนหนึ่งที่ผ่านมาก็น่าจะเห็น
Hell Hammer นะฮะ นี่ครับ Hell Hammer Hell Hammer
อยู่ว่าผมก็เอาตัวนี้ลงไปเล่นเนาะ
ต่อไปก็ดูแรชเชต
แล้วมันก็แบบว่ามีช็อตครูดพื้นเอา Wizard Rod ของใครก็ไม่ค่อยจะออกเลยทั้งที่ตัวนี้ควรจะเป็นตัวที่เอามาล่า
แรชเชตและบิดกันนะฮะ
Wizard Rod ได้ดีมากตัวหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวตอนไปที่สนามเดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูกัน
เราจะมารีวิวแรชเชต และบิดที่ผมมีทั้งหมดตอนนี้
แน่นอนวันนี้ผมก็จะไปลองที่สนามกันด้วยนะฮะบอกตามตรงว่า stock combo ของเจ้าตัวนี้ผมยังแทบไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เลยส่วนมากก็จะเอา
โอ้ขอโทษนะครับที่บัง
part มาใช้อย่างเบรดหรือ ratchet นะครับผมส่วน Accel อันเนี้ย
ตอนนี้แรชเชต
ผมยังไม่ค่อยได้ใช้เลยแล้วก็บอกตามตรงว่าไปที่งานแข่งเนี่ยก็ไม่เห็นคนใช้เท่าไหร่ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ลองกันว่าเจ้าบิด Accel นี่จะเป็นยังไงดูดิ
บิดมีอยู่สองอัน มีเฮกซ่ากับ กับโลลัสนะฮะ
สภาพยังใหม่กิ๊บอยู่เลยอ่ะคือไต่ลายน้อยมากโอ้โหไม่ค่อยได้ใช้มันชูดเออผมยังไม่ได้ฝึกมันเท่าไหร่
แล้วก็แรชเชต แรชเชตมี สี่หกศูนย์ ของดานเดกเกอร์นะฮะ
เดี๋ยววันนี้จะเล่นแบบนี้ให้ดูแหละแล้ว
โอ้ sorry ครับ
เดี๋ยวจะลองกับหลายๆตัวด้วยไม่รอช้าแล้วเดี๋ยวไปที่สนามกันดีกว่านะเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอันนึงที่ผมอยากจะอวดผมรู้สึกว่าผมได้ไอ้เจ้า
บินได้ด้วย
Ratchet เก้าแปดศูนย์ตัวนี้มานะผมแล้วหน้าตามันเนี่ย
นี่อ่ะ แล้วก็สี่หกศูนย์สีน้ำเงินน้ำเงินเลยนะฮะ
สีอะไรของมันเนี่ยรู้สึกเข้ากับ Dunbuster มากๆเลยนะครับผมตอนนี้เผื่อใครสงสัยมาจากเจ้าเฮลเชนในกล่องสุ่มอันใหม่นะกล่องสุ่มของไทโรโนบีนะผมไม่ได้เปิดได้เองหรอกผมเปิดได้ตัวซ้ำเราไปแลกเข้ามานะครับผมแต่ดูนี่ปึ๊บ
แต่อันนี้เป็นสีน้ำเงินขาวมันดูสวยๆพาสเทลพาสเทลดีผมเลยมารีวิวด้วย โอ้
สีอย่างเข้านี่อย่างเท่แต่ผมแอบขัดใจนิดนึงว่าแบบเนี่ยล็อกของ
โอเคครับทุกคนการรีวิวก็จบแต่เพียงเท่านี้นะ
เก้าแปดศูนย์นะมันจะไม่ตรงกับ
โอ้
Dunbuster เนี่ยมุมมันจะอยู่สามมุมตรงนี้นะ
ยังไม่ได้
สามมุมตรงนี้มันจะไม่โดนกับจมูกมันเออเนี่ยมุมมันจะเหลื่อมๆอยู่แต่
รีวิวอะไรเลย บ๊ายบายครับทุกคน ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลย
ใครสนนะมันเท่อะแล้วนี่ถ้า